ลุงดอนมาอยู่หน้าศาลฎีกาแล้วนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่1 กุมภาพันธ์ปี 65นะครับ นี่คือกิจกรรมยืนหยุดขัง แฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราหน้าศาลฎีกาครับ นะฮะก็คือ 18:42 นาทีก็จะหยุดยืนแล้วก็สรุป งานนี้ทั้งวันงานนี้ทั้งงานนะครับก็คือตอนนี้ก็นะฮะ มาอยู่หน้าศาลฎีกาเรื่อง การยืนหยุดขังเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เกิดเรื่องขึ้นที่ นะฮะแยกนางเลิ้งนะฮะลูกพ่อบอดยายแดงอีถางไอโอพินาศหลอกแดกแหกตาลุงดอนไม่สำเร็จโดนเรื่องใหม่เข้าไปอีกนะฮะเรื่อง power bank มีปัญหา บรรลัยกันทั้งโคตรนะครับ เรื่องเก่ายังไม่จบเจอเรื่องใหม่อีกฮะ power bank มีปัญหาแล้วครับย้อนอดีตครับแต่เป็นเรื่องเคสใหม่ครับที่หน้าต่อครับทั้งตระกูลลูกพ่อบอดยายแดงอีฟ้าอีฝน41 ท่านครับตอนนี้ นะครับวันนี้ยืนกัน41 ท่านพอดีเสร็จติดธุระด้านโน้นช่วยเหลือคนที่เขาเจอปัญหาสิ่งแวดล้อมอธิบายให้เขาเข้าใจและให้เขาไปแจ้งหน่วยงานที่ถูกต้องเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ก็เลยเสียเวลาตรงนู้นเลยมาตรงนี้ช้าไม่เป็นไรครับยังทัน นะครับตอนนี้ก็ยังมียืนหยุดขัง41 ท่านเรียกร้องแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราหน้าศาลฎีกาอยู่ครับ นะฮะตัวใครตัวมันแล้วครับวางเวงจบไม่ลงนะฮะจะหลอกแดกแหกตาเรื่องอะไรก็หลอกไม่สำเร็จลุงดอนไม่เคยเซ็นแถมไปเจอขุดเรื่อง power bank ของคนที่จะมาหลอกแดกแหกตาลุงดอนแล้วหลอกไม่สำเร็จโดนลุงดอนเล่นกัดไปไม่เป็นแล้วครับพังกันหมดแล้วฮะ ทั้งตระกูล
ข้อเรียกร้องของสี่ชุดมีอะไรกันบ้างครับขอย้ำดูกันสักครู่ ข้อเรียกร้องของสี่ชุดครับผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ
ขอบคุณมากกัน
แต่ถ้า
ถามว่าที่วังเวงมาหลอกแดกแหกตาลุงดอนน่ะหลอกไม่สำเร็จแล้วถามว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือยังไงลุงดอนไม่รู้เรื่องอะไร เราได้ลายเซ็นอะไรจากลุงดอนเปล่าไม่ได้เลยเพราะลุงดอนไม่รู้เรื่องอะไรไม่เซ็นอะไรให้ใครวังเวงก็ไม่ได้ลายเซ็นจากลุงดอนกฎหมายบัญญัติว่าถ้าไม่มีลายเซ็นก็ไม่มีการกระทำใดๆเกิดขึ้นทำอะไรไว้ก็พละการฝ่ายเดียวนะเป็นการกระทำที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อผู้ใดและสิ่งใด นะครับแล้วไม่ใช่ญาติลุงดอนตามกฎหมายการกระทำเป็นโมฆะกรรมสรุปหลอกเสร็จแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะลุงดอนไม่รู้เรื่องอะไร ไม่ได้ไปเซ็นอะไรให้ใคร แล้วไม่ใช่ญาติกับลุงดอนตามกฎหมายขาดคุณสมบัติการกระทำทุกอย่างหลอกแดกแหกตาอะไรเป็นโมฆะกรรมหมดไปไม่รอดครับ ชิบหายวิบัติบรรลัยพินาศกันหมดตามคำทำนายจริงๆครับท่านผู้ชม นี่แหละครับตรงเป๊ะเลยครับ นะฮะจิตไม่บริสุทธิ์มาหลอกแดกแหกตาคนอื่นเขาผลสุดท้ายก็พินาศด้วยการกระทำของ ตัวพ่อบอดยายแดงและลูกหลานพวกมันเองครับจิตมันไม่บริสุทธิ์นะฮะมันอยู่โดยเบียดเบียนสรรพชีวิตหลอกเขาไปเรื่อยลวงเขาไปเรื่อยทำร้ายเขาไปเรื่อยทำลายเขาไปเรื่อยคุกคามเขาไปเรื่อยผลสุดท้ายกรรมตามสนองครับพินาศกันทั้งโคตร นะครับเพนกวินชนะครับ
รอครับผมว่าน่าจะถึงพฤหัส เพื่อให้มีการ
เนี่ยฮะถ่ายภาพรวมให้ดูก่อนเพราะว่าเวลามันเหลือไม่กี่นาทีแล้ว มาถึงที่นี่ 18:35 18:42 เขาจะสรุป 41 คนครับวันนี้นะ41 ท่านที่มาร่วมยืนหยุดขังครับ นะทั้งหมด 41 ท่านครับ โผล่มาอีกหนึ่งนะครับเป็น 42 ท่าน
ข่าวสารและใน สำนักข่าวราษฎรได้เรียกว่า
ก็จะนำมึงมาจากอาที่หน้าพีมุกหน้าสามแยกนางเลิ้งเมื่อกี้ครับ นะฮะสุดยอดไหมฮะผลสุดท้ายมาทำร้ายลุงดอนกลับมีเรื่องให้ขุดขึ้นมานั่งสาวกันอีกเดือดร้อนกันอีกนะจบไม่ลงพาพินาศกันหมดครับ นี่ปกติลุงดอนก็ไม่ได้พูดอยู่แล้ว มีโอปอกับลุงดอนแล้วก็พี่มนัสครับ3 ช่องพี่มนัสเป็นสื่อทีมพลเมืองโต้กลับอยู่แล้วครับแล้วมีโอปออีกช่องหนึ่งแล้วมีลุงดอนอีกช่องหนึ่ง3 ช่องครับ ของโอปอสำนักข่าวราษฎรลุงดอนเกตเผือกช่องลุงดอนเกตเผือกนะแล้วพี่มนัสเป็นสื่อของทีมพลเมืองโต้กลับอยู่แล้ว ครับใช่ครับ42ท่านนับถ้วนแล้วครับ เหมือนเดิมครับแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราครับ นะฮะปล่อยเพนกวินเพื่อนเราปล่อยไผ่เพื่อนเราฮะปล่อยไม้ ปล่อยลูกคืนสู่แม่นะครับ ปล่อยเพื่อนเราครับ นฤเบศก็ออกมาแล้วน้องใหญ่ก็ออกมาแล้ว นะฮะ เดี๋ยวปลายเดือนกุมภารายงานตัวครับ น้องใหญ่กับน้องนฤเบศนะฮะก็งานใหญ่เลย ส่วนน้องต้อมศาลเด็กแต่ข้อหาหนักกว่าก็สู้กันต่อครับเด็กๆทะลุแก๊ส สวัสดีครับคุณกาสีครับสวัสดีครับคุณนิธดาครับ ครับคุณนิติธาดาสวัสดีครับ คุณ45สวัสดีครับคุณเฮียสิงห์สวัสดีครับ ครับเฮียสิงห์จบไม่ลงครับวังเวงไปไม่รอดครับลุงดอนบอกเลย ไม่รีบครับรออีก45ปีค่อยกลับมาเคลียร์ครับจบไม่ลงครับ รอไปอีก45ปีค่อยกลับมาเคลียร์ ลุงดอนดูแลควบคุมครอบครองใช้สอยสมบัติที่เป็นชื่อของลุงดอนแต่เพียงผู้เดียวสติสัมปชัญญะสมบูรณ์คือนายภราดรเกตุเผือกตัวคนเดียวครับเป็นตัวของตัวเองครับ คุณมีตังสวัสดีครับ คุณสีฟ้าสวัสดีครับคุณ45สวัสดีครับ
ครับวันนี้วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เป็นวันที่ 163 แล้วนะครับที่พวกเรายังต่อสู้ ยืนหยัดนะครับเรียกร้อง
ร้านเบียร์โชว์สีแดงนมโต
ให้ศาลได้ทบทวนหลักการของสิทธิ ในการให้สิทธิการประกันตัวกับผู้ต้องขังทางการเมืองนะครับผม ซึ่งปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ 18 รายนะครับ วันนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนัดสอบคำให้การเยาวชน 3 รายจากกลุ่มนักเรียนเลวและนักเรียนไทย ในกรณีชุมนุม 15 ตุลาไปราชประสงค์ โดยเยาวชนทั้ง 3 ให้การปฏิเสธนะครับนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ 26 เมษายนนี้ วันนี้เหมือนกันนะครับแม็กนักกิจกรรมอุดรพอกันทีเดินทางไปสภ.เมืองหนองบัวลำพู เพื่อลงบันทึกประจำวันหลังเมื่อวานนี้มีชาย5คนแต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ ก็ไม่ทราบว่าตำรวจนอกเครื่องแบบต้องแต่งตัวยังไงนะครับ เข้าไปสอบถามหาเขาในที่ทำงานนะครับโดยไม่บอกที่มาและสาเหตุในการมาพบเข้าข่ายคุกคามนะครับ แม็กสงสัยว่าอาจถูกตามตัวเพราะว่าจะมีการเสด็จนะครับ ก็เดือดร้อนกันไปทุกหม่อมป้าเลยนะครับ และเมื่อวานนี้ก็มี เหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับเมื่อวนัสโคสาสุนะครับทนายความและอดีตผู้สมัครสทคณะก้าวหน้า รวมถึงอดีตผู้ประสานงานพรรคอนาคตใหม่ถูกตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารนะครับ ติดตามถึงบ้านสอบถามความเคลื่อนไหวในช่วง 2-3 วันนี้นะครับเพราะว่า องค์สมเด็จพระเทพรัตน์จะเสด็จพระราชทานปริญญาที่มหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์นะครับ ที่ศาลแขวงขอนแก่นมีนัดสืบพยานวันที่2ต่อจากวันนี้นะครับ ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับในคดีชักธงปฏิรูปกษัตริย์ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งเซฟกราฟและเชน3นักศึกษาถูกอัยการฟ้องในฐานความผิดตามพรบธง นะครับ เหตุการณ์คล้ายๆกับเชียงใหม่นะครับถูกแจ้งข้อหาเดียวกันกับนักศึกษาวิจิตรศิลป์ที่เชียงใหม่ ขณะทั้ง3ยืนยันไม่มีเจตนาเหยียดหยามหรือทำให้ธงชาติไทยเสื่อมเสีย นะครับ เรายังยืนหยัดที่จะเรียกร้องสิทธิการประกันตัว ต่อไปนะครับให้กับ นักโทษทางการเมืองนะครับการไม่ให้สิทธิการประกันตัวขัดกับกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิ ทางการเมืองหรือ ICCPR ซึ่งไทยได้ร่วมเป็นภาคีไว้นะครับ ซึ่งข้อ 14 วงเล็บ 1 ได้กล่าวว่าบุคคลซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดอาญาต้องมีสิทธิ์ได้รับการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะพิสูจน์ตามกฎหมายได้ว่ามีความผิด นะครับเราก็จะยืนหยัดต่อสู้ของเราต่อไปนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับหันหน้าเข้าหา ศาลฎีกานะครับ ชู3 นิ้วให้สุดแขนและเปล่งคำ4คำแสดงเจตนารมณ์ของพวกเรานะครับ ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิก 112 3 ครั้งพร้อมกันครับ 1 2 3 ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ยังยืนหยัดสู้กันต่อไปนะครับ พรุ่งนี้นะครับถ้าใครไม่ติดคุก
วันนี้ 41 ท่านนะครับถือว่าเป็น
หรือไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะครับก็
42 ท่านครับเป็นสิ่งที่ดีครับ รวมลุงดอนด้วยนะฮะ
743 นนะครับก็มาที่นี่ได้ที่ลานประชุมนะครับ
สวัสดีครับ รวมลุงดอนด้วยวันนี้ 42 ท่าน
ใครที่มี คิวเข้าโรงพยาบาลก็ไปเข้าให้เรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ผู้หญิงที่เอาของมาให้อายุ70กว่า นะฮะบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นแต่การแสดงออกทุกอย่างมันเป็นพวกอีถ่างชัดเจน ลุงดอนเห็นแววรู้เลยฮะลุงดอนก็เลยไม่เอาด้วย มาฮะแล้วก็เมื่อกี้ที่ลุงดอนถ่ายให้ดูว่าเชื้อราขึ้นโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยพูดไม่ออกเลยนะก็เลยโยนทิ้งไปไม่เอาด้วยไม่ยุ่งด้วยตัวใครตัวมันกับเชื้อรามันขึ้นนะครับ หนูจะไปกลับไปพีมูฟป่ะไปไหมแล้วกลับไปได้ไหม ขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับ
นี่เดี๋ยวลุงดอนกลับไปที่นางเลิ้งอีกป่ะ
ครับกลับไปที่นางเลิ้งต่อครับ ลุงดอนกลัวอย่างเดียวกลัวมันจะหลอกชาวบ้านอีกสิ
ลูกจะเหลือเหรอครับ
โอ้